นองสวยค่ะรูดังละสองร้อยห้าสิบเมนรุนน้นี่ยไอง้อยละสอะไดไม่นานไม่ตอ่อะไรสองร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าร้อยสงร้อยด่งหน่อยหน่อย่้จะมองรังละ3ามรอยโอ้ด่างไม่ไม่ด่างช้าไม่เท่าเป็นังนี้เราไปหามาดังแค่นี่เนาะ ้ยี่สิบเนา้ยห้าสิบขลดูณเจ็ร้อยเพราะว่าเพื่ออนจะได้ร่างเพื่อคนจะได้กลมหนึ่งมันจะใส่ไายหัวค่ะกลมหนึ่งน่ะเบิร์ดหนียังไม่ได้กลุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหาล่างหนียังไม่ได้กลมเอาแบบนี้ไปคันเอาเองเลยครับลูกพี่อดดกินได้กินได้หมดเลยค่ะแบบนี้คือัวอ่อนสวยกินได้หมดเลยถ้าเอาห้างเดียวน่ะไข่สามลอยถ้าเอาเป็นคูนคูนหนึ่งหาลอยค่ะ จะให้คู่นึงห้าร้อยมันจะได้คุ้มเอาอะไรคู่นึงต้องห้าร้อยโอ้ยเท่าแก่เข้ามาแก่มาก็จ่ายไปสี่สามอันสามอันหกร้อยได้ไหมสามอันเนี้ยเอาอย่าทำท่าเนีเป็นไงครับหมูน้ำหวานเยิ้มเลยครับเป็นยังไ,ไ,ไงครับแสบปะครับหวานเป็นโรคประหวานฮะเป็นโรคประหวานเหรอเป็นไงครับรู้สึกหวานระวังรถลูก ไอ้ลูกบังเกิดเจ้าเอาละครับโอ้ยฮึมแตนกินพึ่งครับเคยเจอไหมครับแตนกินพึ่งฮึมแตนกินมิมน้มฮืมอันนี้ลูกอ,อันนี้ลูกแตนก็กินพึ่งเหมือนกันนะครับน้ำหวานเป็นไงครับชิมโชว์หน่อยครับขอสักคำหนะึ่ง ดูด,ด้วยมันหยดมันหยดเสียดายเสียดายดูดดูดอืมเนี่ยครับลังพึ่งน้อยๆลังเล็กๆแต่ก็นน้ำหวานของแท้เลยครับเป็นพึ่งตัวเล็กนะครับ โอู้๋น้ำหวานเต็มเลยเเเไม่มีน้ำหวานไงโอ้นอ้ำหวานแน่แนเจ็ดเลยอ่ะน้ำหวานแน,น่นเลยอ่ะมีตัวลูกมั้ยไม่มีไม่มี